สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้บอท Rebalancing Bot ในส่วนของ Exchange Binance นะครับผมซึ่งอัปเกรดมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แสดงในส่วนของหน้าต่างแรกของหน้าต่าง Home นะครับผมก็แนะนำให้กดมาที่ More นะครับเพื่อเพิ่มนะครับก็ให้กดมาที่โลโก้แบบนี้นะครับผมกดเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนมาที่หัวข้อเทรดนะครับผม โอเคเลื่อนมาหัวข้อเทรดเสร็จแล้วก็ให้กดในส่วนของ Rebalancing Bot นะครับ add ขึ้นไปนะอันนี้ของผมมีอยู่แล้วนะผมก็ต้องลบก่อน พอลบเสร็จนะครับ มันก็จะมีให้บวกนะครับ ก็สามารถกดบวกได้เลยครับเขาก็จะมาต่อท้ายนะครับ เราสามารถลากเขาได้นะครับ ลากไปวางที่อื่นก็ได้ ก็ให้ทำการเมื่อมันมีหน้าต่างนี้แสดงขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้ทำการกด done ได้เลยนะครับผม โอเค ย้อนกลับไปตอนนี้ก็จะทุกคนก็จะมีเหมือนผมละโอเค ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับผม ก็มันก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อให้เลือกนะครับผม ในส่วนของ AI นะครับ แล้วก็ส่วนของ Manual เนี่ย AI เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของแบบเป็นเซตที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม ในส่วนของ rebalancing bot เนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมต่ำนะครับผมก็แนะนำว่าใครที่ต้องการจะซื้อขายแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็แนะนำให้ใช้นะครับ ในส่วนของช่องเราเนี่ยก็มีการอธิบายเกี่ยวกับ rebalancing bot ไปแล้วนะครับ ว่ามันมีข้อดียังไง แล้วก็มีในส่วนของตาราง Excel ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่สงสัยหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาลิงก์เก่าใส่ไว้ หรือว่าผมอาจจะทำคลิปใหม่เพื่ออธิบายนะครับผมในส่วนที่ผมจะมาสอนเนี่ยก็คือในส่วนของ manual นะครับในส่วนของ AI เนี่ยก็คือกด Creative แล้วก็ไปต่อได้เลย มันก็ทำงานได้เลยนะครับผมแนะนำว่าในส่วนของ AI เนี่ยเราจะสามารถ custom ได้มากกว่านะครับผมก็กด AI มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการกด add coin ของเรานะครับ ผมเนี่ยต้องการจะยกตัวอย่างไปในส่วนของ ETH นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ stable coin นะครับ โอเค ใน stable coin เนี่ยจะมีแค่ BUSD เท่านั้นนะครับเหรียญอื่นไม่มีนะครับผม ก็หลังจากที่เรา add มาเสร็จแล้ว เอ๊ะตะกี้ผมกดผิด ผมต้อง add ใหม่ก่อน add นี้แล้วก็ add BUSD นะครับ ขออภัยครับ BUSD เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด confirm ตรงนี้ได้เลยครับ เลื่อนลงมาแล้วกด confirm ครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาก็จะถามเราว่าให้เราลงทุนนะครับ ประมาณกี่ดอลลาร์ แต่ว่าเขามีเงื่อนไขก็คือต้อง200 ดอลลาร์ขึ้นไปนะ ผมก็กรอกไป 200 ดอลลาร์ ในส่วนของbuy coin ratio กับ buy time นะครับผมก็ในส่วนของ buy time เนี่ยก็คือจะเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือเขาจะทำการปรับเปลี่ยนให้มูลค่าระหว่างstable coin กับ ETH เนี่ยมีมูลค่าเท่ากันนะครับ อย่างเช่นช่วงนั้น ETH เราเนี่ยขึ้นมาเป็นจำนวน 5%อย่างเงี้ยเขาก็จะขาย 2.5%เพื่อมาซื้อ stable coin เพื่อให้มีปริมาณสินทรัพย์ทั้งสองฝั่งเท่ากันนะครับ ทุกๆ กี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะครับผม ส่วน buy ratio เนี่ยก็คือถ้าเกิด ETH ของเราเนี่ยต่างเกิน 1%เนี่ยเขาก็จะขาย ETH ส่วนหนึ่งเพื่อเปลี่ยนมาเป็น stable coin เพื่อให้มีมูลค่าสินทรัพย์เท่ากันนะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ 1% นะครับ แล้วก็ create ได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะแจ้งข้อมูลนะว่าเราลงทุนเป็นเงิน 200 ดอลลาร์ แล้วก็มี ETH กับ stable coin นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็กดแจ้งไว้หมดแล้วนะครับ กด confirm ได้เลยครับ เมื่อเรากด confirm เสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการกดย้อนกลับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็โอ้ย้อนกลับมาเกินนะครับ ก็ให้กดเข้าไปใหม่ได้กดในส่วนของ bot rebalancing นะครับ แล้วก็ให้เลือกในส่วนของ all order นะครับผม อันนี้มันก็จะแจ้งมาแล้วว่าส่วนที่เรากำลัง running อยู่ก็คือส่วนที่เรายังเปิดให้ทำงานอยู่ก็จะอยู่ในส่วนของหน้าต่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดเรามีเหรียญเยอะมันก็จะแสดงเป็นเหรียญเยอะๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกำไรขาดทุนนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆ transaction ทำมาแล้วกี่ transaction นะครับผม ในส่วนของ rebalance เนี่ย re ทุกๆ1%นะครับผม แล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เราในส่วนของ stop loss นะครับ แล้วก็สามารถกดในส่วนของโลโก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเซตอะไรได้อีกมากมายนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นการ add fund เฉยๆนะครับ น่าจะไม่มีให้ ในส่วนของ stop loss หรือเปล่า ผมขอดูสักครู่นะ พอดีผมเห็นในส่วนของ stop loss แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีให้เซตตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของการตั้ง stop loss เนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ในส่วนของ advanced option นะครับผมก็ให้เลื่อนลงมาแล้วก็ทำการกรอกTP กับ stop loss ได้เลยนะครับผมก็อันนี้ผมไม่ได้กรอกในส่วนของตอนแรกนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ต้องมากรอกตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ ถ้าเกิดใครต้องการที่แบบต้องการจะปิดทำกำไรหรือว่าปิดขาดทุนนะครับ ก็ให้ทำการกด End ตรงนี้มันก็จะทำการปิดออเดอร์นะครับ แล้วขายมาเป็น เหรียญ stable coin ให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการใช้บอท rebalancing bot trading นะครับผมก็สำหรับใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถ พิมพ์ไว้ใต้ description ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครทำไม่ได้หรือไงก็ทักมาบอกกันก่อนดูนะครับเผื่อว่าผมสามารถแนะนำหรือเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ